คุณผู้ชมครับคดีสะเทือนขวัญที่อมรินทร์ทีวีเราเกาะติดกันมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับและนำไปสู่การจับกุมแก๊งฆาตกรทั้งหมดคุณผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องของกรณีที่ไปเจอศพปริศนาอยู่ในคลองผมคงไม่ต้องเกริ่นแล้วแล้วก็ศพนี้มันถูกแช่น้ำมาสามเดือนจนกระทั่งสุดท้ายก็นำมาสู่การติดตามจับกุมตัวล่าสุดคดีนี้ผมเริ่มต้นก่อนว่าเรื่องกรณีโครงกระดูกที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวอมรินทร์ทีวีสามคนที่ร่วมกันฆ่าคนที่ชื่อว่านิวทั้งหมดโดนจับหมดแล้วนะครับเพราะเมื่อคืนนี้อมรินทร์ทีวีเนี่ยไปรู้แหล่งกบดานของเจ้าดอนจนกระทั่งไปนำสู่การจับกุมเจ้าดอนแล้วตำรวจเองเขาก็สาวอีกทางหนึ่งไปสู่หัวโจกที่สั่งฆ่าในนิวซ่อนศพเอาไว้สามเดือนนั่นก็คือบอยกับปุ๊สุพลคุณผู้ชมดูนะฮะว่าทั้งสามคนนี้โดนจับที่ไหนกันบ้างเผื่อใครไม่ได้ตามข่าวมาศพอำพรางเนี่ยอยู่ที่ระยองหลังจากมันฆ่าเสร็จเนี่ยนะครับผู้ชมฮะสามคนก็พากันหนีโดยมีการส่งซิกที่ต้องหนีกระจัดกระจายก็คือหลังจากอมรินทร์ทีวีออกข่าวว่าเจอศพปริศนาในคลองแล้วแล้วกำลังโยงพวกคนงานก่อสร้างหลังจากนั้นสามคนนี้ซึ่งร่วมกันฆ่าหนีทันทีคุณผู้ชมฮะคนที่เป็นหัวโจกฆาตกรรมคนซึ่งชื่อว่านิวชื่อว่าบุญยฤทธิ์วันนี้ไปโดนล็อกตัวที่จังหวัดจันทบุรีส่วนนายดอนเมื่อวานอมรินทร์ทีวีตามจนกระทั่งให้ตำรวจจับกุมตัวที่
มุกดาหาร
มุกดาหารแล้วอีกคนหนึ่งคือในปุ๊ล่าสุดเลยวันนี้โดนล็อกตัวอยู่ที่ชลบุรีผมจะเริ่มจากบอยก่อนนะฮะเพราะนี่คือหัวโจกที่เริ่มต้นชวนเพื่อนอำพรางศพแล้วขู่ทุกคนในไซต์งานก่อสร้างใครปากโป้งจะตามมาฆ่าให้หมดคุณผู้ชมฮะเมื่อตอนทุ่มครึ่งที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวในบุญยฤทธิ์นะฮะไปที่แคมป์คนงานก่อสร้างให้คุณผู้ชมดูภาพนี่ฮะโดยการคุมตัวในบอยหัวโจกทั้งหมดเพื่อไปหาหลักฐานสำคัญเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยคือผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนขอขึ้นภาพพลทหารนิวขึ้นมาคู่ขนานหน่อยทีมงานตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่จะต้องพิสูจน์กันว่าคนที่แก๊งไอ้เจ้าบอยมันฆ่าที่อมรินทร์ทีวีตามมาเนี่ยใช่ทหารนิวไหมขึ้นภาพทหารนิวมาด้วยฮะเพราะวันนี้บางคนเนี่ยยังบอกว่าอาจจะไม่ใช่พลทหารนิว
ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพพลทหารนิวภาพนิ่งนะฮะให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งตอนนี้มันก็เลยจะต้องไปพิสูจน์กันว่านิวที่พวกนี้มันฆ่าเนี่ยเป็นทหารหรือเป็นนิวที่ไหนเพราะตัวของน้องนิวเองเนี่ยแกหนีค่ายมาตั้งแต่เมษาแล้วแก๊งเนี้ยมันก็ฆ่าคนคนหนึ่งซึ่งชื่อว่านิวตั้งแต่เดือนเมษาด้วยวันนี้เขาก็เลยเอาตัวบอยนะฮะเมื่อตอนทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาพาบอยไปหาหลักฐานเพราะบอยบอกว่าก่อนที่จะรับน้องนิวเนี่ยเข้ามาเป็นคนงานก่อสร้างมีกระเป๋าเป้ตามมาด้วยดังนั้นวันนี้ก็เลยไปชี้จุดนะฮะแถวแคมป์คนงานที่จังหวัดระยองไปดูว่ากระเป๋าเนี่ยมันบอกว่ามันเอาไปเผา โดยทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยได้มีการสั่งให้เอาจอบนะฮะขุดดินตรงบริเวณที่บอลเนี่ยเขาชี้ซึ่งคาดว่ากระเป๋าเป้น่าจะซ่อนอยู่และน่าจะยังมีบัตรประชาชนของคนซึ่งชื่อว่านิวหลงเหลือซึ่งถ้ายังมีหลงเหลือมันก็จะเป็นคำตอบว่าใช่ทหารเกณฑ์ที่สาบสูญหรือไม่ ขอดูภาพหน้าบอยชัดๆหน่อยสิฮะทีมงานขึ้นภาพหน้าเข้ามาหน่อย
มันมีบางช่วงฮะเจ้าตัวเองยืนคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่พยายามสอบถามระหว่างที่กำลังหยิบอุปกรณ์ต่างๆบอกว่าได้มีการเผาสิ่งของตรงนี้จริงไหมเขาก็ยืนยันว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จมีการมาเผาตรงจุดนี้นี่ฮะเขาให้การกับเจ้าหน้าที่
มีเสียงไหมเปิดเสียงขึ้นมาเลยครับทีมงาน
ก็เราก็ทำแล้วหาท่านก่อน
เรา ทำไมทำไมถึงถึงไปไปทำเขาอ่ะ
ชื่อก็ ก็ไม่ได้
เมาด้วยครับ
ก็เราก็ทำแล้ว
เรารู้จักกันมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่
โอเค
เอาแล้วทำไมถึงพามากินเหล้ากันได้
ก็
ถ้า
มาเจอกันที่
ผมสั่งสองศูนย์ก่อเปิดเข้าไปช่วยแล้ว
บขสจันทร์ครับ เลยเขาบอกว่าไม่มีงานตกงาน
ไปเจอที่ไหนนะ
บขสจันทร์ครับ
บขสจันทร์ พอไม่มีงานเราก็พาเขามานี่เลย
ครับผม
ไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมวันนั้นถึงต้อง
ก็กินเหล้าทะเลาะมีปากเสียงกันด้วย
เรื่องอะไร
ก็ ไม่ ก็มีเรื่องปากเสียงกัน
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เขาถามเจ้าบอยเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นที่ระยองเจ้าตัวเองก็บอกว่ามีปากเสียงกับคนที่ชื่อว่านิวแล้วก็ลงมือฆ่านี่คือโฉมหน้าโฉมตาเขานะฮะซึ่งโดนล็อกตัวได้เป็นที่เรียบร้อยจากจังหวัดจันทบุรี ซึ่งแต่ละคนเนี่ยหลังจากฆ่าเสร็จคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์แล้วจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นคนชื่อว่านิวโดนฆ่าตั้งแต่เมษาและหลังจากนั้นมาเจอกระดูกคือมิถุนาพอเจอกระดูกปั๊บแต่ละคนเนี่ยทั้งแก๊งฆ่ามันหนีไปก่อนหน้านี้ประมาณสองสัปดาห์อมรินทร์ทีวีลงไปในพื้นที่จนเรารู้ว่าดอนไปซ่อนอยู่มุกดาหารเมื่อวานอมรินทร์เลยไปหาดอนแล้วก็จับดอนได้ในที่สุดและดอนก็สารภาพกับอมรินทร์ทีวีว่าฆ่าจริงครับแล้วก็ร่วมกับทางด้านของไอ้เจ้าบอยส่วนบอยก็มาโดนล็อกตัววันนี้จันทบุรีและหิ้วตัวกลับมาจุดที่ซ่อนศพพร้อมกับเจ้าปุ๊ซึ่งก็ถูกจับอีกที่หนึ่งชลบุรีเพราะทุกคนนัดแนะกันว่าหนีนะหลังจากฆ่าเสร็จแล้ววันนี้ครับตอนที่พาตัวบอยเนี่ยมาชี้จุดยังไม่จบเพียงเท่านี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเองเนี่ยทราบว่าตอนทุ่มห้าสิบหกนาทีนี่คือตอนที่ขุดนะฮะทุ่มห้าสิบหกนาทีตำรวจคุมตัวในบอยครับผู้ชมฮะออกจากแคมป์งานก่อสร้างกลับมายังโรงพักก็คือสภ.วังจันทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตำรวจทำคดีนี้ขอเปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะ
พี่บอยพี่บอยครับ
ขอทางหน่อยครับ
มีอะไรจะพูดมีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
เราทำไปเพราะอะไรครับบอยครับ
พี่บอย
เราทำไปทำไมครับ
มีอะไรอยากจะพูดไหมพี่
มีเรื่องอะไรกันครับบอยตอนนั้นนะครับ
พี่ได้กินเนื้อคนจริงไหมพี่
อยากขอโทษคนตายไหมครับ
พี่อยากจะขอโทษอะไรไหมฮะ
นิวคือพลทหารที่มาจากค่ายไหมครับบอยครับ
นิวคือพลทหารไหมครับพี่
ครับปรากฏว่าบอยไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดวันนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจเนี่ยนะครับผู้ชมฮะกับทางด้านพ่อของบอยเป็นครั้งแรกชื่อว่าลุงจันศรีถามคุณลุงจันศรีบอกลุงทราบไหมว่าบอยเขาไปก่อคดีโหดมาวันนี้ลุงจันศรีเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีนะครับบอกว่าเอาจริง คือตัวเองใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านคนเดียวเนื่องจากว่าพิการแขนขาอ่อนแรงเพิ่งไปผ่าตัดเขาเรียกว่าไขมันมาบางส่วนส่วนทางด้านของภรรยาอะไรต่างๆเนี่ยก็เห็นบอกว่าป่วยกันด้วยทั้งบ้านลูกชายไปฆ่าคนตายเพราะเมื่อคืนนี้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์แม่บอยซึ่งที่ผ่านมาญาติๆเองเนี่ยนะฮะเขาก็รู้สึกเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับตอนนี้เรื่องมันแดงหมดแล้วพ่อเลยติดต่อบอกว่าบอยมอบตัวเถอะกับเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างน้อยๆติดคุกยังมีโอกาสปรับปรุงตัววันนี้พ่อเปิดใจกับเราว่าไงไหมฮะกราบขอโทษครอบครัวคนตายด้วยเพราะครอบครัวของบอยเองและตัวบอยด้วยก่อนจะโดนจับนั่งดูข่าวอมรินทร์นะฮะก็เลยรู้ว่าถึงหนีก็ไม่รอด
เดี๋ยวนี้ถ้า
เออพอรู้ข่าวแล้วรู้สึกไง
ครับแต่ลูกนี่เขาก็คุยกันอย่าให้พ่อรู้นะ เพราะว่าในสมองมันปวด ปวดสมอง
อืม
วุ่นวายเลยครับ
นอนไม่หลับเลย
นอนนอนไม่หลับเลย จะให้ผมขอโทษขออภัยครับ ขอกราบ คารมาศพ เพราะว่าลูกผมนี่ทำผิดแล้ว ลูกผม มันคิดไม่ทันถือว่าคิดไม่ทันแต่ก่อนไม่เคยมีแบบนี้ แต่ครั้งนี้ ทำไมมันจะทำแบบนี้ นั่นก็คือทำได้ แต่ผมคิดว่า ลูกผมทำไปถ้าคนเดียว คงจะทำไม่ได้ มัน
พ่อจึงเชื่อว่าลูกร่วมกับเพื่อนในการซ่อนศพคนที่ชื่อว่านิวและ วงจรปิดที่อมรินทร์ทีวีได้มานะครับก่อนที่ไอ้แก๊งฆาตกรทั้งหมดเนี่ยมันจะหนีออกจากระยองทางด้านของในบอยเนี่ยมันมีคนมารับมันเนี่ยหนีไปจังหวัดต่างๆเราไปได้ภาพวงจรปิดมาก็ปรากฏว่าตัวเจ้าบอยเนี่ยมันหายไปพร้อมกับน้องอิงซึ่งเป็นแฟนสาวเดี๋ยวจะขึ้นวงจรปิดให้ดูเนี่ยนะฮะแล้วสุดท้ายหลังจากเราออกอากาศไปล่าสุดอีกเช่นกันตำรวจไปล็อกตัวน้องอิงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเอาตัวน้องอิงมาที่สภ.วังจันทร์ครับนี่ฮะ มาสอบปากคำด้วยเหมือนกันแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะได้มีการขยายผล ส่วนทางด้านแม่ของบอยเองคุณผู้ชมฮะวันนี้หลังจากรู้ข่าวแม่บอกเลยว่าเอาจริงเนี่ยนะไม่รู้สึกอีกแล้วกับลูกชายคนนี้ลูกชายคนนี้ไม่เคยมาดูดำดูดีพ่อแม่เลยทำผิดก็ให้มันรับโทษครอบครัวไม่เคยสอนให้ทำตัวแบบนี้แม่บอกว่าปวดหัวมากตั้งแต่มีข่าวมีทั้งตำรวจมีทั้งนักข่าวตามกันมาไม่หยุดไม่ไปเยี่ยมเพราะที่ผ่านมาลูกมันก็ไม่เคยเยี่ยมแม่วันนี้ประกาศกับอมรินทร์ทีวีนะฮะขอตัดขาดลูกชายคนนี้ตลอดไป
ไม่ได้รู้สึกอะไร ดีใจ
ทำไมอะ
เขาทันแล้วดีใจ อ้าวให้มันรู้สึก ดีใจแล้วเขาทันแล้วก็ดี
เออ
อยากฆ่าก็ฆ่าใหญ่ว่ะอยากทิ้งก็ทิ้งอยากตีก็ตีใหญ่ไม่ว่าอะไร ลูกแม่เลี้ยงมา
ครับ
ไปทำอย่างนี้ลูกก็ไม่เอา แม่ก็ไม่เอา ไม่ไหวแล้วปวดหัวปวดสมอง เขามาทุกวันนี้ก็เอาไม่ไหวแล้วอ่ะเขาจะฆ่าก็ฆ่าเลย
อืม
ยายบอกอย่างนี้ละ บ่ไหว
ไม่ไป
ไม่ไป
ทำไมไม่ไปอะครับ
ไม่เห็นนะก็ไม่ไป
ไม่อยากเห็นหน้ามัน
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ เอช ดี ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ